สวัสดีค่ะ ชื่อ tonkaow ค่ะ วันนี้จะมาเจาะบอลให้ดูนะนี่บอลมาพร้อม สี่ เดี๋ยวเรามาเอาใหม่กันนะ สามเฉียนนิดเดียว โอเคเอาละ เอาใหม่เอาใหม่ สี่ห้าห้า นับอกด้วยนะ เอาใหม่ เดี๋ยวคราวนี้จะเอาให้ได้ เยอะๆนะ โอ้ ยังคงได้สาม เราไม่ค่อยเก่งกับบอล นะ ก็ไม่เป็นไร นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้คือเยอะที่สุดนะ มาหนึ่ง สอง เราทำได้แค่นี้ ก็ สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์เลย ใครอยากให้ทำอะไรนะ ก็คอมเมนต์ด้านล่าง ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย